Meal Replacement นะคะ อาหารทดแทนมื้ออาหารค่ะ ก่อนไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามปรึกษาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ คอมเมนต์สอบถามได้เลยค่ะ อาหารทดแทนมื้ออาหารนะคะ ออกแบบมาสำหรับรับประทานหนึ่งมื้อนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นค่ะ คุณสมบัติพิเศษของ Meal Replacement นะคะ ก็คือมีสารอาหารครบ ห้า หมู่ค่ะ ที่สำคัญแคลอรี่ต่ำค่ะ จึงเป็นตัวช่วยนะคะในการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักค่ะ Meal Replacement นะคะกำลังจะเป็นเทรนด์ในการลดน้ำหนักของโลกยุคใหม่ด้วยค่ะ โดยเฉพาะคนในสังคมเมืองนะคะ ที่ใช้ชีวิตเร่งรีบค่ะ จัดการตัวเองลำบาก ไม่มีเวลาเตรียมอาหารนะคะ แต่อยากลดน้ำหนักสุขภาพดีหุ่นดีค่ะ จุดเด่นของ Meal Replacement นะคะ คือผ่านการรับรองจากหน่วยงานตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ บางยี่ห้อเป็นออร์แกนิก สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามพรได้เลยค่ะ